รอบที่แล้วกะชุดในตารางของเราเนาะแม่ๆเนาะ เลขวิ่งกะ เข้า52นะคะ เข้าตัวคู่นี่52เลข ในตารางก็มา5 52เลขวิ่งกับเขาค่ะ ในตารางกับเขาเนาะแม่ๆเนาะ เอานะคะโศกมันกัน ติดตามรับชมกันได้นะคะ มักชอบกะ แคปหน้าจอแล้วแม่ๆเอ้ยอันนี้ตัวอย่างเก่าให้แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งแต่ว่ากะสิเดี๋ยวถ้าแคปหน้าจอที่เดียวก็ได้แม่ๆว่าเดี๋ยวฉบาเขียนให้เนาะเดี๋ยวรอแคปหน้าจอพร้อมกันก็ได้ทีเดียว นะคะ เดี๋ยวฉบาหากระดาษก่อน ผู้ใดอยากได้สำนักใดก็คอมเมนต์เด้อนะคะ ใครอยากได้สำนักไหนก็คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อแม่ๆเด้อ มาเบิ่งน้ำกันแล้วก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มเด้อแม่ๆผู้ใดอยากเข้ากลุ่ม ตาม ID ไลน์ที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วก็ต้องเฮ็ดหยังรอฉบาส่งตัวเลขแนวทางให้ ผู้ใดเข้าไปหลังก็จังรอเบิ่งอีกรอบนึงเพราะว่าในกลุ่มน่ะฉบาก็ส่งเป็นช่วงนะคะเป็นระยะ หวยลาวน่ะก็ลงให้ทุกมื้อนะคะแต่ว่าจะในกลุ่มก็สิลงหวยลาวให้ช่วงประมาณไม่เกิน18บ่เกิน6โมงแลงนะคะหวยไทยก็อัปเดตเรื่อยๆนะคะผู้ใดเข้ากลุ่มมาหลังก็อย่าเพิ่งว่าบ่ทันได้เห็นตัวเลขเขาในกลุ่มมาบ่มีหยังอย่าเพิ่งว่านะคะถ้า เพราะว่าเจ้าของเขามาข้างมาหลังหมู่น่ะมันบ่เห็นอยู่แล้วนะคะเพราะว่าผู้เพิ่นเขามาก่อนน่ะเพิ่นก็เห็นเพราะฉบาลงให้ เรื่อยๆนะคะได้สำนักใดมาก็ลงให้เรื่อยๆในกลุ่มนะคะ ของปู่โคราช มื้อนี้ก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆเด้อแม่ๆเด้อมีสำนักใดส่งมาฉบาก็ลงให้เนาะ วันนี้มีของปู่โคราชและก็ของปู่594สำหรับชุดล่างแต่ชุดบนเดี๋ยวรอปู่นะคะรอปู่เน้นมาเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวฉบาลงให้ บอกฮอดเรื่องปู่594เลยฉบาก็ไปอ่านเห็นคอมเมนต์นะคะที่ฉบาลงคลิปของปู่บนแม่นบ่นะคะปู่น่ะทายมาเห็นสูตรนำ แล้วฉบาก็เลยบอกในคลิปว่า ปู่ทายมาเห็นสูตรนี่ชบา บ่ได้ให้ทุกคนแคปหน้าจอที่ปู่ทายมาเลย เพราะว่า บ่ได้ลงสูตรของปู่ให้นะคะ ลงแค่ตัวเลขที่ปู่ส่งมาให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นสูตรของปู่ชบาก็เลยบ่ลงให้นะคะ เพราะว่าปู่ก็บ่ได้บอกให้ชบาลงสูตรให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่าชบาลงไปแล้ว แล้วปู่ว่าไปเผยแพร่สูตรของปู่ก็บ่ได้เนาะแล้วมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ มาคอมเมนต์ว่า ชบาเนี่ยหวง นะคะ หวงสูตรว่าซั่นหวงสูตรปู่สิเก็บไว้ เฮ็ดคนเดียวว่าซั่น ถ้าชบาหวงเนาะทุกคน ชบาบ่ลงคลิปให้ก็ได้เด้พูดถึงนะ ชบาซื้อเองผู้เดียวก็ได้นะคะบ่มาลงคลิปก็ได้เด้นะคะ สูตรของปู่นะชบารู้บ่แม่นน้อยๆสูตรรู้หลายสูตรนะคะ เวลาชบาไปหาปู่หรือว่านี่ ปู่นะ ชบารู้จักสูตรของปู่หลายแฮงแต่ว่าชบาน่ะบ่เคยเอาของเพิ่นมาลง เพราะว่าส่วนเพิ่นสิหาสูตรมาได้เนาะทุกคนเนาะ มันก็บ่แม่นเรื่องง่ายแม่นบ่คะทุกคนสูตรแต่ละสูตรชบาก็เลยบ่อยากเอาของปู่มาลง แล้วอีกอย่างปู่ก็บ่ได้บอกว่าให้ชบาลงได้เด้อจั่งซี้นะคะบ่ได้รับคำอนุญาตจากปู่ชบาก็บ่ลงเพราะว่ามันเป็นของเพิ่น นะคะ ถ้าชบาหวงว่าสิเอาถ้าชบาว่าเพิ่นบอกว่าชบาน่ะหวงเอาไว้เฮ็ดคนเดียวชบาบ่ได้เอาสูตรปู่มาเฮ็ดเด้ค่ะ ทั้งที่มีอยู่ในมือแต่ชบาก็รอปู่เป็นคนคำนวณแล้วก็ส่งมาให้ถ้าชบาแบบว่าเฮ็ดเองน่ะ FC น่ะบ่ต้องรอโดนดอกชบาเฮ็ดลงให้เลย แต่อันนี้ชบารอปู่เฮ็ดแล้วก็ให้ปู่ส่งมาให้ด้วยซ้ำไปนะคะ มันสิเป็นแบบนั้นเลยในทุกงวดน่ะ ถามว่าสูตรในสูตรปู่น่ะชบามีสูตรบ่มีค่ะ เพราะว่าปู่ส่งสูตรมาให้เห็นนำแต่ชบาบ่คำนวณแล้วก็มาลงให้ FC เองเพราะหยังเพราะว่าเป็นสูตรของปู่นะคะชบาก็ให้ปู่คำนวณ แล้วก็บ่ได้รู้แค่สูตรเดียวนะคะ เป็น10 10สูตร นะคะ ของปู่น่ะชบามีเบิดนะคะ แต่ว่าชบาแห่งบ่คำนวณแล้วก็ บ่ได้เอาสูตรเพิ่นมานี่นะคะ แต่ว่ามันล่าสุดชบาไปอ่านเห็นคอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นว่าหวงสูตรว่าซั่นแม่นตุยไปแล้วก็เอาไปนำบ่ได้ดอกว่าซั่นไม่มีใครเอาอะไรไปได้นะคะ ถ้าเฮาตุยไปแล้วเนาะทุกคนเนาะทุกคนก็สิเข้าใจเนาะตุยคืออะไรเนาะคือคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะ แม่ๆถ้าตามศัพท์ทันก็สิทันเพราะว่าเฮาเว้าเกี่ยวกับนั้นบ่ได้นะคะเมื่อเพิ่นคอมเมนต์เมื่อคืนนี่ล่ะโอ้ยนะคะ มันเอาไปบ่ได้ดอกทุกคนค่ะบ่ว่าสูตรบ่ว่าอิหยังหั่นล่ะ คันแม่นว่าตุยไปแล้วนะ นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นสูตรของเพิ่นนะคะ มันบ่แม่นของชบาเอง ขนาดของชบาเองชบาก็บ่ได้ลงสูตรเด้ นะคะสิบอกว่าหวงก็แล้วแต่ความคิดไผมันนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ พูดถึงน่ะสำหรับชบาน่ะบ่ เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาชบาก็เพียงพอแล้วบ่ได้ไปอยากได้สูตรเพิ่นน่ะนะ ส่วนตัวชบาเด้ เพราะว่าหยังเพิ่นให้เพิ่นคำนวณโลดมันจั่งบ่ปวดหัวเจ้าของ อันนี้คือมุมมองของชบาบ่ต้องมานั่งคำนวณเองหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นก็คำนวณมาให้เฮาก็แค่ไปซื้อแค่นั้นล่ะ ถ้าเฮามักนำเพิ่นบ่ต้องยุ่งยาก บางคนน่ะก็อยากได้สูตรของเพิ่น อยากได้ชบาก็บ่สามารถลงให้ได้ เพราะว่ามันเป็นสูตรของเพิ่น เพิ่นบ่ได้อนุญาตให้ชบาลงสูตรนะคะ แต่ว่าก็มี FC บอกว่าหวงว่าซั่นว่าชบาน่ะหวงเอาไว้เฮ็ดคนเดียว ถ้าชบาสิเฮ็ดนั่นชบาก็บ่ต้องรอตัวเลขแนวทางจากเพิ่นมาลงให้ แต่อันนี้ชบามีสูตรในมืออยู่แล้ว แต่ว่าชบาก็ยังรอที่ว่าให้เพิ่นส่งให้เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเอง ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะ ลงตัวเลขแนวทางให้ไปแล้วนี่ก็เอาเป็นหยังนี่ลงให้ทุกงวดอยู่เนาะค่ะทุกคน เอาเน้นค่ะ อันนี้ตัวเน้น เน้นสองหาง เอาเดี๋ยวสิละเน้นสองหางเด้อ โทษไอ้นี่ล่ะคันอัน <laughs> ชบาได้โพสต์ไอ้ได้ปิดโหมดเครื่องบินเอาได้ยินเสียงโทรศัพท์ชบาดังบ่คันลืมปิดนี่ก็แม่นดังโลดได้เวลาเฮ็ดคลิปนี่โอ้ยนะคะ เพราะว่าเวลาเฮ็ดคลิปชบาก็สิบ่ค่อยรับสายผู้ใดเพราะว่ามันสิได้หยุดคลิปหรือว่าได้ตัดต่อคลิปใหม่จั่งซี้นะชบาก็บ่ค่อยนี่ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากทักหาชบาก็มีธุระหรือว่าอยากได้ตัวเลขแนวทางของคนนั้นคนนี้ชบาแนะนำให้เข้ากลุ่มแล้วก็ทิ้งข้อความไว้ข้อความนี่บางมื้อบางแชตนะชบาดองไว้2-3มื้อเพราะว่าชบาบ่ค่อยมีเวลานะคะ ตอบช้าแหน่แต่ว่าตอบแน่นอนก็เข้าไปในกลุ่มแล้วก็ ถิ่มข้อความไว้ว่างชบาเข้าไปแวะไปเบิ่งกลุ่มแล้วชบาก็สิไปตอบเองนะคะเนาะเข้าได้กลุ่มฟรีค่ะทุกคนค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้แนวทางของปู่โคราช เอาให้ทุกคนมันหมานเฮงๆเด้อแนวทาง เอาเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ปู่ส่งมาแล้วชุดล่างนะคะ ของปู่594ส่งมาแล้วชุดล่างเด้อ เดี๋ยวมาดูนะคะ จะถูกใจไหมนะคะอ่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนให้ทุกคนโชคดีค่ะ